ลักษณะไข่กบที่ เสียหายนะครับไข่ฟอเขาเรียก เป็นลักษณะนี้ครับ เดี๋ยวหามุมก่อน นี่ครับนี่คือลักษณะไข่ฟอ จะเป็นสีขาว ออกเทาๆนะครับ ส่วนไข่ที่ ผสมพันธุ์แล้วก็ติดนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นตัวนะครับเห็นไหมครับ ก็เป็นตัว ตอนนี้ก็เป็นตัวที่มีถุงไข่ติดในท้องนะครับ อันนี้เขาก็จะกินไข่ในท้องเขาประมาณสองวันนะครับ จากนั้นเขาก็จะบินได้ นะครับ ลักษณะ ก็จะเป็นวุ้น นี่ฮะลักษณะจะเป็นวุ้น มันไม่จับภาพนี่ลักษณะเป็นฟูลูก ลูกบอลแล้วก็มีตัวลูกออสอยู่ข้างในนะครับ นี่นะฮะ เย็นวันนี้ก็คงจะ ถุงแตกนะครับแล้วก็ คงจะ แหวกว่าย นะครับ ก็ไม่เยอะนะครับก็ตายเยอะนะครับที่เห็นขาวๆนั่นก็คือที่ไม่สามารถไม่ผสมพันธุ์นะครับ ที่ไม่ติดนะครับ อืมนะฮะ นี่นะครับ โอ้ยกล้องก็ไม่จับภาพนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เย็นนี้บินเลยนะครับเนี่ยรุ่นนี้ แล้วก็กินอาหารในถุงไข่ขาวๆนะครับอีกสองวันหลังจากนั้นค่อยให้อาหารนะครับ ก็จะเป็นไข่เหลืองหรือนี่นะฮะ ที่เป็นถุงนะครับที่อยู่วงนิ้วโป้งมือนะครับ นี่นะครับ เขาอยู่ในถุงนะครับตอนนี้ กันนี่นะฮะอยู่ในถุงแล้วเขาจะเมื่อถุงแตกนะครับเขาก็จะดิ้นออกมานะครับ เขาจะดิ้นออกมาแล้วก็เป็นตัวแบบนี้นะครับ เห็นยังนิ่งๆยังไม่ตายนะครับ นี่คือ นี่คือลูกออสนะครับอายุ หนึ่งวันนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เป็นวันผสม วันนี้เพิ่งแตกออกจากถุงนะครับอายุหนึ่งวัน เราจะนับนะครับก็คือ ออกจากถุง นะครับออกจากถุง มันไม่ใช่ออกจากไข่นะครับออกจากไข่หนึ่งวัน แล้วก็มาเป็นตัวลูกออสออกจากถุงอีกหนึ่งวัน แล้วก็กินอาหารในถุงไข่สองวัน หลังจากนั้นให้อาหารเม็ดอีกสองวันนะครับ รวมเป็น สี่วันเดี๋ยวไปพาไปดูลูกออสที่กินอาหารเม็ดได้แล้วนะครับ นี่นะครับคือลูกออสอายุ สี่วันนะครับห้าวันนี้นะครับ กินอาหารเม็ดได้สามวันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับดูตัวก็ไม่ใหญ่นะครับ เล็กกว่าหัวไม่ขีดนะครับ หรือบางตัวก็อาจจะถึงหัวไม่ขีดแล้วนะครับ ให้เขาหัดกินเลยนะครับเป็นไฮเกรดนะครับรุ่นเม็ด เม็ดเล็กนะครับไฮเกรดถุงละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับถุงละสองกิโล นี่ฮะ มีไม่เยอะนะครับอัตรารอดนิดเดียวนะครับปีนี้ บ่อขนาดแปดสิบคูณเมตรครับ ถ้าให้คิดประเมินประมาณ อัตรารอดอยู่ที่ <laughs> ในนี้น่าจะหนึ่งพันตัว อาจจะไม่ถึง นะครับ น่าจะเหลืออยู่ประมาณสักร้อยนะฮะ หนึ่งร้อยตัวก็โอเคแล้ว เพราะว่าการเลี้ยงกบเลี้ยงลูกออสนะครับอัตรารอดเราต้อง ทำความเข้าใจกับเขานะครับ เป็นตัวบางตัวนี่ฮะตายก็มีนะครับร่างกายอ่อนแอก็เดดสมอลเล่ไปนะครับ อันนี้คือเรื่องเหตุการณ์ปกตินะครับตัวใหญ่กินตัวเล็กนะครับ ถ้าผ่านช่วงอาทิตย์แรกไปได้ก็คือสุดยอดนะครับสำหรับการเลี้ยงลูกออสนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้